สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เบนาฮีนะคะ เบนาฮีนี่เป็นเนินเขานะคะ เป็นเนินนะคะที่สูงที่สุดใน Scotland นะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปค่ะ เห็นตรงยอดแหลมๆนั่นไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะที่เราจะไปกัน ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะคะ ทุกคนขับรถแค่ประมาณ 20 กว่านาทีค่ะ และแล้วเราก็มาถึงเบนาฮีเซ็นเตอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกทางนะคะ ทางนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน
พักหน่อย
ก็แล้วแต่ว่าบางคนเขาจะเดินเร็วนะคะ แบบเดินแบบ hardcore แบบเขาเดินประจำอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนแสง
ก็จะเร็วหน่อย วันนี้เรามากับเพื่อน2คนนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากทุกคน อากาศวันนี้อยู่ที่ 12 องศานะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ
เห็น